นุ้ยเดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอแก
แกว่าพี่คนนั้นหน้าคุ้นๆปะ
เฮ้ย นั่นมันพี่สาวของไอ้หลงนี่
โอ้ยก็ว่าหน้าคุ้นๆ สวัสดีค่ะพี่ไม้
อ้าว นุ้ยเชอรี่ มาหาหลงเหรอ
ใช่ค่ะ แล้ว ทำไมพี่ไม้แต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ
สงสัยร้านข้าวแกงมันจะเจ๊งอะเชอรี่
สงสัยจะจริง
อ้าว แล้วนี่ หลงไปไหนเหรอคะพี่ไม้ อย่าบอกนะคะว่า มันกำลังล้างจานอยู่ในครัวค่ะ
อุ้ยยายนุ้ยแกพูดแรงไปเปล่า
แต่ก็ไม่แน่นะ
พี่กวาดขยะ ส่วนน้องล้างจาน <laughs> ก็แค่อยู่นะแก <laughs> วิ ขำๆนะคะพี่ไม้
อ้าว นุ้ยเชอรี่ <laughs> ไม่เจอกันนานเลยเนาะ
ใช่ ไม่ได้เจอกันนานเลย แกคงไปล้างจานมาสินะ
นี่เธอพูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันไม่เห็นเข้าใจเลย
แกมันจบแค่ม.6 แกคงตามพวกฉันไม่ทันหรอกว่าพวกฉันพูดอะไรกัน
พี่ไม้ เดี๋ยวตรงเนี้ย ผมจัดการเองก็ได้ครับ
นึกถึงสมัยเรียนเนาะ ที่พวกฉัน ชอบแกล้งแก
นี่ จะพูดก็พูดไปเถอะนะหลง ตอนสมัยเรียนอะถ้าแกไม่ไปขายข้าวแกงช่วยพี่สาวแก อนาคตแกก็ไม่ต้องมาเป็นเด็กล้างจานแบบนี้หรอก
ทำไมเหรอ ฉันกับพี่สาวฉันขายข้าวแกงแล้วมันผิดตรงไหนเหรอ
มันก็ไม่ผิดหรอก แทนที่จะจบปริญญาตรีเหมือนพวกเรา
ไม่จบปริญญาตรี แล้วมันผิดตรงไหนเหรอ
มันก็ไม่ผิดหรอก แต่ถ้าแก ไม่เดินตามความฝันเหมือนพวกเรา <laughs> แก ก็ต้องมาทำงานต่ำๆแบบนี้แหละ
ไม่แน่นะ ถ้าแกเรียนจบปริญญาตรี อนาคตแก อาจจะดีกว่านี้ก็ได้
นี่ พวกเธอสองคนก็ยังมีนิสัยที่ชอบดูถูกคนอื่นไม่เลิกเลยเนาะ
สวัสดีครับเจ้านาย
สวัสดีครับ
นี่ แกเป็นเจ้าของร้านที่นี่เหรอ
ใช่ ฉันเป็นเจ้าของที่นี่เอง แล้วฉันจะบอกอะไรให้พวกเธอสองคนฟังนะ การที่ฉันไม่ได้เรียนจบปริญญาตรีเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่า ฉันจะทำตามความฝันไม่ได้ การที่มีการศึกษา มันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้ามีการศึกษาแล้ว ยังชอบไปดูถูกคนอื่นไปทั่วเนี่ย มันจะบ่งบอกว่าการศึกษามันไม่ได้ช่วยขัดเกลาอะไรพวกเธอเลย ทุกคนมีความฝัน พี่สาวฉันทำอาหารอร่อย และฉันก็มีความฝัน ว่าอยากจะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง และวันนี้ ฉันก็ทำมันสำเร็จ เพียงแค่เรียนจบด้วยวุฒิม.6 และฉัน ก็ยังไม่เคยไปดูถูกใครเลย
ไม่เป็นไรหรอกหลง ประสบการณ์ของนุ้ยกับเชอรี่ยังมีน้อย สักวัน เขาก็จะเรียนรู้เอง แต่ นุ้ย เชอรี่ จำคำที่พี่พูดนะ คนเราอย่าได้ดูถูกความรู้และความสามารถของคนอื่น เพียงเพราะเขาไม่จบปริญญาตรี การที่ใครบางคนไม่มีโอกาสได้เรียนต่อ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีความรู้ หรือไม่มีด้านที่เขาไม่ถนัด เขาอาจจะเก่งในด้านที่เราไม่เก่งก็ได้ เพราะฉะนั้น อย่าเอาใบปริญญามากดคนอื่นให้ต่ำกว่าตัวเราเองเลยนะ สุดท้ายนี้ พี่ไม่ได้โกรธพวกเธอหรอก
หนูขอโทษด้วยนะคะพี่ไมค์
หนูขอโทษด้วยนะคะพี่ไมค์
อ่ะ หลง เดี๋ยวอาหารมื้อนี้ลงบิลที่บัญชีของพี่นะ
ไม่เป็นไรครับพี่ไม้ ลงบัญชีของผมก็ได้ ให้ผมได้เลี้ยงเพื่อนๆเถอะนะครับ
งั้นก็ตามใจละกัน
ครับ